โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ KOMADIKUB Channel นะครับอยู่กับผมเบียร์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม Royal Casino กันอีกแล้วนะครับผมก็ <coughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาเกมเล่นกันนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการรับชิปฟรีๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมารับชมใหม่ๆนะครับ ยังไม่รู้ว่ารับชิปฟรีรับยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปรับโชว์นะครับนี่ครับผม นี่เลยนะครับผมนี่นะครับชิปฟรีนะครับผมการรับชิปฟรีก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่กิจกรรมตรงนี้นะครับอ่านะครับ แล้วก็เอาโค้ดของผมนะครับ ที่ขึ้นตามหน้าจอนะครับผมเอาไปใส่นะครับผมถ้าใครที่เพิ่งสมัครเกมใหม่นะครับ มันจะมีให้ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ แต่ผมอ่าใส่ไปแล้วนะครับ มันก็เลยใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็อ่าถ้าใส่แล้วนะครับ คุณก็จะได้อ่ารับชิปฟรี หนึ่งแสน ชิปนะครับผมไปทำทุนได้เลยนะครับผมพอคุณน่ะใส่โค้ดของผมเสร็จใช่ไหมครับคุณก็จะได้โค้ดของคุณน่ะไปสามารถโปรโมตต่อได้นะครับผมคือคุณไม่ต้องเอาโค้ดของผมไปหมดนะคือคุณใส่โค้ดผมเสร็จปุ๊บนะแล้วก็คุณจะได้รับโค้ดมานะครับคุณก็เอาโค้ดของคุณนะครับไปโปรโมทนะครับผมแล้วคุณก็จะรับชิปฟรีๆแบบนี้นะครับอันนี้คือชิปฟรีที่ผมได้นะครับ เจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับก็อ่าแลกเป็นเงินก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะมาขายให้ดูนะครับจะขายสัก หกสิบ เอ็ม แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอีก สิบ เอ็ม ไว้ทำทุนนะครับผมโอเคนะครับการขายก็นี่เลยนะครับไปที่ส่งชิปนะครับผมนะครับไปที่ส่งชิปเราก็รอเลือกร้านค้าที่คุณต้องการนะครับผมแต่ถ้าผมขายประจำก็นะครับคนเดิมนะครับ Royal Bank อันนี้ครับ Royal เก้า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  นะครับคือผมขายประจำนะครับคือโอนไวมากนะครับประมาณไม่ถึง สิบห้านาทีก็ได้ละนะครับผมคนนี้คือแบบโอนไวจัดนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ทักไลน์เข้าไปเรียบร้อยนะครับการการขายชิปผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับก็ให้ไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับการสอนขายชิปก็สอนแบบละเอียดก็สอนไปแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับผมจะวันนี้ก็ขายหกสิบแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมมานะครับกดส่งไปปุ๊บนะครับค่าธรรมเนียมล้านเก้านะครับผม <laughs> นะแล้วก็รับรหัส โอ ที พี นะครับจากเบอร์มือถือนะครับผมโอเคเข้าละนะครับผม เก้าห้าสามเจ็ดแปดห้า โอเคนะครับโอเคนะครับแล้วก็กดส่งไปเลยครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับนี่ขายเรียบร้อยละนะครับ ก็เนี่ยครับรายการขายผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขายประจำกับคนเดิมเลยนะครับคือไม่เคยขายให้คือผมไม่เคยขายให้เจ้าไหนเลยครับขายแค่ Royal Bank คนเดียวนะครับโอเค มาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอเงินเข้านะครับระหว่างรอเดี๋ยวเราไปหาเกมเล่นกันดีกว่านะครับผม โอเคเนี่ยวันนี้นะครับผมเราจะ หาเกมเล่นที่ค่อนข้างจะ อืมคิดเล่นอะไรดีวะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดดีกว่านะครับ เกมเดิมของเรานะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้มีทุนน้อยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นน้อยๆก่อนนะครับ ขอ ขั้นต่ำที่สามแสนแล้วกันนะครับมา ก็ กดแบบเรียวแล้วกันนะครับผมมาเลยนะครับ สามแสนครับผม เดี๋ยวผมกดอันนี้เอาดีกว่า ขอแบบลุ้นๆดีกว่านะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือร่วงนะครับ คือเกมนี้ครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคุณเสียนะครับคือเสียหนักนะครับ แต่ถ้าคุณได้คุณได้เยอะนะครับแต่ถ้าเสียนี่โอ้โห แทบหัวร้อนนะครับผมบอกเลย โอ้โห scatter มาสอง เอ้า big win big win อะไรครับผม ได้มาล้านหก อ๋อ big win อันนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทุนนะครับ ยังไม่ได้กำไรเลยนะครับไม่ใช่ทุนดิ อ่าทุนสิบสามนะครับผมทุน สิบสาม เอ็ม นะครับ มาหน่อยเว้ย scatter วาย ก็ได้ไม่ขอ scatter ขอ วาย เข้ากลางคือจบคือเลิกเลย อุ้ยนาฬิกาวะ แปดแสนสี่ โอ้ จบขึ้นมาแบบนี้แหละ ทำไมไหวมากลางวะ เออเรียบร้อยครับมาแล้วครับ คือเกมนี้มันได้อย่างหนึ่งนะครับคือ scatter มันเข้าไลน์ไหนก็ได้นะครับสมมติมันซ้อนกันแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ล้านสี่ แต่ขอให้วายเข้ากลาง วายมากลาง เอ้ยวายไม่มากลางวะ ครั้งสุดท้ายละวายมากลาง เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ดิ เฮ้ย ปกติไอ้พวก scatter แบบนี้วายต้องมากลาง <laughs> ทำไมมันไม่มากลางวะโอ้โห ปกติคือวายมันต้องมากลางนะเว้ยแต่นี่คือ วายไม่เข้ากลางครับ จบคือโคตรจบอะ คือยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะเนี่ย นะครับคือยังไม่ได้ทุนคืนเลยทุนเราแบบ สิบสามนะครับ โอ้ my god มาต่อเลย อืมบิ๊กวิน ล้านหก อ่ะ อ่ะได้มาละ สิบสามคือตอนนี้ได้ได้ทุนคืนเฉยๆครับยังไม่ได้กำไรนะครับ คือได้แค่ทุนคืนตอนเนี้ย โอเคนะครับ เป็นเกมครับผม เกมนี้รู้สึกว่าวันนี้ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเอ่อ อืม นี่ดีกว่า เกมเดิมของเรานะครับเดี๋ยวเราหมดครั้งละสามแสนพอนะครับ โอ้ยมาพอดีเลยอ๋อ แป๊บเดียวเข้าเลย น่าจะประมาณสามล้านได้อยู่นะครับ นี่สามล้านแปด ก็ คืนทุนนะครับคืนทุน เอ้ามาติดๆเลยอ่ะ มาติดๆเลยครับ น่าจะสักสองล้านได้อยู่ครับเฮ้ย ห้าล้าน โอ้ my god <laughs> Oh my god คือแบบ <laughs> วายมาติดๆเลยครับ โอเคนะครับก็ ถือว่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดเศษอ่าสักเจ็ดแสนออกแล้วกันนะ คือคงมันคือมันคงไม่เข้าซ้ำแล้วครับ น่าจะอีกนานเลยกว่าจะเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นให้เหลือสัก อ่ะ เฮ้ยมาเฉยเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ผมกะจะเลื่อนให้เหลือสักนิด <laughs> โอ้โหทำไมผมไม่เพิ่มเบสวะ ถ้าผมเพิ่มสัก สามแสนนี่ผมได้สักห้าแสนได้อยู่เนี่ย สิบเก้า เอ็ม นะครับ เกือบจะยี่สิบ เอ็ม แล้วนะ เอาเรื่องว่ะ คืออยากจะเล่นอะไรเลยให้มันได้สักยี่สิบ เอ็ม อ่ะ โอเค เอ่อ เดี๋ยว เราไปเล่นให้ กลับดิ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ได้สัก ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ได้มาสามรอบนะครับ คงไม่เข้าละ ผม ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เอ้า อย่าหมุนนานดีวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นแปะเก่านะครับ เอาให้ครบ ยี่สิบ เอ็ม ไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอเค ขออีกสองล้าน แจ็คพอตวาย เนี่ย ขอสี่เหลี่ยมเงินน่ะ สองล้านเป๊ะๆเลยวะ โห ไม่น่าได้ เท่าไหร่ แปดแสน แปดแสน โอเค เอ้ย ได้มาล้านว่ะ ล้าน เท่าไหร่ครับ โห ขาดอีกนิดเดียวครับ คือขาดอีกนิดเดียวคือแบบ หืม จะได้ละ ยี่สิบ เอ็ม โอเค ขออะไรก็ได้ นะ จุดนี้คือผมขออะไรก็ได้ครับ ฟรีเกม ห้าครั้ง โอเค ขออีกล้าน ล้าน ล้าน ล้านกว่า ขออีกล้านกว่าครับ ขออีกล้านกว่า ขออีกล้านกว่า ขอร้องละ โอ้ย จะถึงไหมครับ อืม ไม่น่าถึง เออ เออ ต้องแบบนี้ สวย เออ สวย ครบละ ได้มาล้านห้านะครับ โอเค มา ครบแล้วครับผม วันนี้นะครับ โอ้ย ได้ถือแบบ ได้ตามที่ คือไม่ ไม่ ไม่ ตัวนี้ผมไม่ ไม่นึกว่าจะได้ตาม แต่ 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 พูด คือแบบดีใจจนพูดไม่ออกอะ คือผมไม่นึกว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะนึกสัก บอกสัก ห้าหก เอ็ม อะไรเงี้ยนะครับ แต่วันนี้คือได้มาเท่าไหร่ครับ อ่า มีทุนอยู่ อ่า สิบสาม นะครับผม สี่สิบห้า หก เจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บวกมา เจ็ดล้านนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยี่สิบ ล้าน วันนี้ก็มีวัตถุเหลือไหม ผมว่าจะแจกอยู่นะครับ ไม่เหลือเลยว่ะ คือถ้าวัตถุเหลือเนี่ยผมจะแจกนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็บวกมา ยี่สิบ อ่า มาทั้งหมด ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็พักกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ กับเกม Royal Casino นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ